ละแม่นมาโนนายพ่อเข้าแล้วสิเดินดงดันป่าอุปมาใส่เรื่องนิทานข่าวข่าวสารพัดภาคบ้านเดินทานไพ่สวงขวงหมอลำเที่ยวเดินดงดันเด้อผู้ลำทางสันไปเชิงเดินเขากาวเด้อผู้ลำกาวขอมาลองใส่แขนตีนเหยียบแป้นแคนเป่าลำซับย่อมือนับแอนกะให้ลงฟอนคำก่อนนั้นประพันธ์เป็นคนแต่งแสดงให้พี่น้องฟังได้มวนเพลินแสนยากเยินเดินอยู่ในวงแสนยากเยินเดินอยู่ในวงคำว่าเดินดงหกแต่จ๋าตามเรื่องสำเนียงนั้นฟังประพันธ์บันมวนเด้อผู้ทุกข์ผู้ยากเยียนเวียนเข้าป่านาชมมาลาดิฉันลาเรื่องใจชมมาลาดิฉันลาเรื่องใจยามเมื่อร้องเพลงไทยหัวใจฉันเพลินเดินดงเข้าไปเขาหอมพบหอมเด้อผู้หอมดอกไม้ลมต้องกินได้คิดหอดอายใบดอกมาดมชมมาลากินแก้มตั้งแก้มหักแซมเก่าผู้กันนิกาซ่อนกาบเด้อกุหลาบผู้แตกช่อขอการแบ่งจีชมดอกนั้นแล้วก็ชมดอกนี้ชมดอกนั้นแล้วก็ชมดอกนี้จิตวีใจวอนคือจังค้อนมาพบดอกดวงกลางดาวถึงก้าวแล้วกระบดเพลงร้องแอวอยู่ท้องแถวกลางป่าพนาวันอยู่ท้องแถวกลางป่าพนาวันดิฉันมาชมจันทร์ปันเห็นแก้วตาโสภาพร้อมหัวใจต่อมทอมทออุ้ยไปนอปากน้อง อยากน้องมองไม่ไหลเขาเป็ดปองเป่าเขาเข่งคณาจัดเด้อผู้คนเดียวลัดผ่านดงพงดาวถึงข้าวแล้วสิเดินดงกับดาวออกจากดงด้านดาวทางฝ่าวห่วงหลังนะห่วงหลังไว้ทั้งฝ่าวห่วงหลังหาสีหน้านวลมวลมวลไว้ก่อนเท่านี้นะ